ช่วงนี้ฝนตก ต้นกุยช่ายแตกใบได้เร็วมาก วันนี้มาตัดใบกุยช่าย เอ๊ะ ตัดทั้งใบ ตัดทั้งยอด หรือตัดทั้งต้นกันแน่นะ ตัดใบกุยช่ายต้องตัดให้ถึงที่ต้นขาวๆนะคะ ต้นกุยช่ายจึงแตกยอดใหม่ขึ้นมาได้เร็ว
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ตัดไปถอนไปค่ะ ไม่ใช่ถอนกุยช่ายนะคะ ถอนผักกระสังออกจากวงบ่อ นี่ไง ผักกระสังสวยงามมากค่ะ บางครั้งเราก็เอาไปทานได้นะคะ แต่ว่าเขามีเยอะเกินไป ทานไม่ทันค่ะ เมื่อเยอะเกินไปจึงรู้สึกไม่ค่อยมีคุณค่า ไม่ค่อยมีราคา การตัดใบกุยช่ายหรือยอดกุยช่าย เราต้องตัดให้ชิดโคนต้น โคนต้นสีขาวๆนะคะ ตัดให้เหนือพื้นดินขึ้นมานิดเดียว การตัดชิดโคนต้น จะกระตุ้นให้ต้นที่เหลืออยู่ แตกใบใหม่ขึ้นมาเร็ว วันนี้ตัดต้นกุยช่ายพร้อมกับเก็บผักกระสังออกจากวงบ่อด้วยนะคะ เพราะหากตัดรวมๆไปเดี๋ยวเวลาล้างกุยช่ายก็ต้องเลือกผักกระสังออกอยู่ดีค่ะ การปลูกในวงบ่อก็ทำให้เราง่ายต่อการตัดนะคะ ไม่ปวดเอว แค่มานั่งอยู่ริมวงบ่อก็เอื้อมมือไปตัดได้เลยค่ะ หากปลูกลงในพื้นที่พออายุเยอะขึ้นนะคะ เวลาจะตัดก็ต้องก้มลงไปนะคะ การปลูกในพื้นที่สูงกว่าระดับพื้นดินนิดนึง ก็จะทำให้เราลดการปวดเอวค่ะ เพราะว่าการปลูกกุยช่ายก็ต้องมาตัดยอดกุยช่ายใช่ไหมคะ ก็ต้องนั่งตัดยอดนานๆ กุยช่ายวันนี้ต้นอวบอ้วน เนี่ยต้นอวบอ้วนต้นอ่อนนะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วย่าก็เพิ่งตัดไป ต้นกุยช่ายสามารถตัดซ้ำได้ทุก 15 วันนะคะ ถ้าปล่อยไว้นานเกินไปใบก็จะแข็ง ที่กอกุยช่ายก็จะมีต้นหญ้าแอบอยู่นะคะ เห็นมาทุกวันแต่ไม่ได้มองละเอียดว่าคือต้นหญ้านะคะ ก็รดน้ำให้อยู่เติบโตมาพร้อมกุยช่าย ดูสิคะ รากเขาตามข้อนะคะ เขาก็จะแผ่ไปเรื่อยๆ ต้นหญ้าชนิดนี้หากขึ้นมาเยอะๆ ก็จะตัดไปให้วัวกินค่ะ ซึ่งจะเติบโตเร็วมาก แต่ถอนออกง่ายค่ะ เพราะช่วงนี้ฝนตกด้วย ทำให้ดินนุ่มชุ่มชื้น เมื่อถอนต้นหญ้าก็จะหลุดออกมาทั้งรากทั้งต้นทีเดียว ตัดใบกุยช่ายในวงบ่อนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัดหมดทุกต้น เพราะจะให้ต้นที่เหลือแตกใบใหม่ไปพร้อมๆกัน ปกติใบกุยช่ายก็จะเป็นอาหารของพวกหอยเหล่านี้นะคะ แต่เมื่อเราแยกปลูกลงในวงบ่อ หอยเหล่านี้ก็มักจะไม่ค่อยไปรบกวนค่ะ แต่ถ้าปลูกลงดินก็ต้องหาหอยกันทุกคืนเลย เพราะหากปล่อยทิ้งไว้กุยช่ายของเราก็จะหมดทั้งกอนะคะ เพราะหอยจะมาหากินตอนกลางคืน นี้ก็อีกวงบ่อหนึ่งที่ย่าย่าจะต้องตัดในวันนี้นะคะ เมื่อวานทำท่อน้ำจากท่อน้ำทิ้งของอ่างล้างจานนะคะ พาดผ่านมาทางนี้ พอดีต้องซ่อมท่อตรงนี้เองค่ะ พาดผ่านไปก่อนจึงทำให้ใบกุยช่ายบางส่วนหักนะคะ วันนี้ย่าย่าจึงต้องตัดออกทั้งหมดด้วยเหมือนกัน รอให้เขาขึ้นใบใหม่ที่สวยงามกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้ก็ต้นอวบอ้วนเหมือนวงบ่อเมื่อกี้ค่ะ เพราะปลูกพร้อมๆกัน ตัดเสร็จเรียบร้อยทั้งสองวงบ่อค่ะ หลังจากนี้ก็บำรุงต้นโดยใช้ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยลายช้าก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะมีวงบ่ออีก 3-4 วงนะคะ ซึ่งจะมีต้นกุยช่ายต้นเล็กๆอยู่ ได้หอบใหญ่เลยค่ะ รวม2ท่อบ่อนะคะ เมื่อกี้ก็แบ่งให้ญาติไปนิดนึงค่ะ ให้ไปแล้ว1กำเล็กๆนะคะ พอดีเข้ามาธุระค่ะ การปลูกลงในท่อบ่อ เวลาหน้าฝนก็อยู่รอดปลอดภัย ไม่โดนน้ำขังนาน เพราะว่าอยู่ในท่อบ่อน้ำท่วมไม่ถึงค่ะ และได้ต้นกุยช่ายที่สะอาดนะคะ สัตว์เล็กๆ มักจะไม่มารบกวน หากเราปลูกลงในพื้นดิน อาจจะต้องคอยมาเก็บพวกหอย พวกทากที่มาเกาะกินใบค่ะ ได้ใบกุยช่ายสดๆเลยเหมาะที่จะทานในหน้าฝน หรือหน้าหนาว กุยช่ายเป็นผักที่มีฤทธิ์ร้อน ทานแล้วจะเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย และเหมาะกับผู้อาวุโสด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผักที่ไม่แข็ง ขอตัวเอากุยช่ายไปทำความสะอาดก่อนนะคะ วันนี้อาจจะได้ทำขนมด้วยค่ะ เพราะได้กุยช่ายเยอะเลย ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย